ไม่ถ้าเป็นการเซ็ตเราต้องอาจจะต้องสร้างคลิป
ควรจะต่อเลย
อืม
แล้วค่อยต่อเอง อาจจะง่ายกว่า เพราะโอ้โหเขาทำกี่เพลง จำไม่ได้
อันนี้ คือน่ารักเลยอ่ะ เหมือนตุ๊กตาเลย
แง้มใจ
เออครูพี่ก็บอกว่าตรงตุ๊กตาเลยน่ารัก
เหมือนไอ้ตุ๊กตาที่มันหมุนหมุนน่ะหมุนหมุนไอ้ตุ๊กตาที่มันไขลานอ่ะ
ไม้แขวนดีใส่อะไรก็ดี คือหนูทำหัวอย่างนี้ก็กลับไปเป็นกิ่งแก้วกันพอดีป๊าด
พี่กุ้งเอาพวกพันคอมาแล้วมีโบ
เห็ดหูหนู
ร้องดีวะ
หูหนูขาว
กระพริบตาทีหนึ่งกระพริบตาทีหนึ่งเห็นถึงแถวสุดท้าย
เออ
สังเกตนะไอ้ผู้ที่เขาผูกอยู่มันจะปลิวๆนิดนึง
เนื่องจากกระพริบตา
กระพริบตา
เออเหมือน
ตาโต
เหมือนพวก Wonder Girl อะไรพวกนี้นะ
โอ้ยจริงเหรอ ไม่ได้ทำศัลยกรรมด้วยนะ
ดูสวยธรรมชาติค่ะ
เอ๊ะ
นี่ ก่อนเห็น
นี่
นี่ เออ
นั่นนั่นนั่น
อาชา
มันอย่างนี้นี่เอง
เออ ตายตายกันล้มกันไปหมดเลย
มันเปรี้ยวที่ตรงนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวดูท่านี้ก่อนดูท่านี้ท่าตอนนี้
กระพริบตาทีตายเป็นแถวเลย
นี่ มีรูดไมค์
เสียดายนะขามันมันไอ้นี่ไปหน่อยสูง
อาเจออาเจอ
แอบ nobody เล็กๆ
nobody nobody
ว้าว
โอ้
โอ้ย
อลังการ
ลอยมาเลยนะคุณนะ
อลังการ
โอ้
เฮ้ยโอ้เยี่ยมเลย
ขอบคุณมากครับ
รอนครับพระเอกมาแล้ว
ปรากฏพี่นัทเดินมาแล้วเต้นแทน
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
กรี๊ด
นี่คือทับทิมใช่ไหม เฮ้ยมันแข็งนะแล้วกินไง เออ
เวที แสงมันไม่ค่อย
ลงแล้วเอ้ย
เว้น
เลยต้องย้ำเอา
ตอนตอนโชว์หนูก็เป็น
โทษถ้ากินขนมจีน ของเสีย
อุ้ยขอโทษค่ะโอ๊ยตายแล้ว on air นะเนี่ย
นี่เป็นเพลงคู่ปะ มันเป็นเสียงผู้ชายร้องซ้อนคลอ
เย้
ลากเสียงได้ยาวมากเลยอะ
ฮะ
ดูในคลิปมันยาวกว่านี้นะ
เขินจังเลย
อันนี้มันเสียงมันกวนเยอะไม่ใช่หมายถึงว่า
ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าเสียงโบมันลากได้มัน
ตอนนี้
ผมต้องบอก
ลากยาวมากอะตรงเนี้ย
เออใช่เพราะ
รู้สึกดีใจมาก
แล้วพอถึงนี้
ที่ได้มา
เพราะว่าใน
มันลากอยู่เลย
welcome คู่กับ
คลิปมันจะอยู่ในหูมันจะ
เออ
ของศูนย์
ยาวยาวมากกว่านี้อีกอะ
เดี๋ยวจะมี
ห้านะครับ
ช็อตพี่นัทเก็บอารมณ์ไม่อยู่
น้องโบ
เช่นกันค่ะพี่นัทเช่นกันค่ะ
แต่โบพี่มีอะไรจะสารภาพ
มีช็อตเก็บอารมณ์ไม่อยู่
อะไรนะ
ที่รู้สึกว่า
กิน ถ้ากินนึกถึงยาย
มีเดี๋ยวมีช็อตเก็บอารมณ์ไม่อยู่ด้วย
ตอนไหน
รู้สึก ขาดอะไรบางอย่าง
เนี่ยเนี่ย
ขาดอะไรคะ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกัน
ทำทำแอปแบลไม่รู้เรื่อง
ขอ
อ๋ออ๋ออ๋อที่ตะโกนขึ้นมา
จะพูดอยู่
ช็อตช็อตไม่เก็บอารมณ์
โบเข้ามาใกล้ๆพี่สิ
ไว้ไกล
เหมือนไม่รู้จักเลย
มันไม่ได้เตรียมกันมา
ของจับ
ทำไมอะคะพี่นัท
acting ค่ะ acting ค่ะ
โบ เอามือมาแตะหัวใจพี่หน่อย
เดี๋ยว ไม่ว่านี่พอแล้วนะ น้ำเสียงเนี่ย
ไม่ ไม่ต้องรังเกียจขนาดนั้นก็ได้
อันนี้ อันนี้เริ่มเก็บอารมณ์ไม่อยู่นี่ช็อตเก็บอารมณ์ไม่อยู่
พี่แค่คิดว่า
ไม่ต้องรังเกียจ
อยากจะทำท่านี้กับน้องโบแง้มใจ
เออเออเออ
แค่นั้นเอง
หน้าสัตว์จริง
อันนี้นี่คลิปสดหรือสคริปต์เนี่ยพี่
นั่นก็เป็นบทเพลงที่พวกเราเตรียมมาให้กับทุกคนใน
เอาเหรอ
ในคลิป
ค่ำคืนนี้นะครับก็หวังว่าบทเพลงที่พวกเราทุกคนเตรียมมาเนี่ยคงจะทำให้ทุกคนรู้สึกอยากจะ
ใช่แล้วค่ะ
เอาแล้วก็สวยนะ
รู้จักอยากจะรักเมืองไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะให้ก่อนที่เราจะไป
แต่เป็นแบบขยายแล้ว
welcome ใครก็ตามมาที่ประเทศเราเนี่ย เราก็ต้องรักประเทศเราก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นมารักประเทศเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็
แล้วก็เอามาจากผลไม้กินอร่อยดี
แต่ว่านะคะ อย่าเพิ่งผลีผลามค่ะเพราะว่า
พูดเพื่อ
วันนี้นะคะพวกเราไม่ได้เตรียมมาแค่นี้ใช่ไหมคะพี่
ถาม
อ่าแน่นอนครับ
นัท วันนี้เรายังมีเพลงสนุกสนุกอีกหนึ่งเพลง
ครับ
หนูไม่ใช่เครื่องซักผ้านะ
ทุกคน พร้อมที่จะไปสนุกกับพวกเราหรือยังคะ เสียงเบาไปไหม
อีกทีไหม
ขออีกทีขออีกที
เดี๋ยวก่อน เราให้เวลาเตรียมตัวห้าวิครับ
อันนี้อันนี้จังหวะผิดมาก
อืมนั่นผิด อันนี้ไม่ดีพี่
โอเคงั้นไปพบกับเพลงสุดท้ายครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ดีพี่
ตอนจบคอนเสิร์ตเขาจะบอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
มีแฟนคลับบอกว่า วิ่งเบาวิ่งช้าๆหน่อยบอกทำไมกลัวหกล้มใส่รองเท้าส้นสูง